โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแจกสคริปต์ค่ายนี้นะครับ ก็ฟังก์ชันจะมีแค่ฟาร์มนะ ตอนนี้นะ ก็เป็นสคริปต์ไม่มีคีย์ด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยเนาะ นี่นะครับ น่าจะเป็นค่ายใหม่นะ ผมอ่านชื่อไม่ค่อยออกนะครับ มันอ่านยาก ก็ไปรับชมในคลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อันนี้ run สคริปต์นะครับทุกคน สคริปต์เนี่ยแปะไว้ใต้คอมเมนต์เนาะ นี่นะครับ ก็กด run ขึ้นมาเลยนะครับ ก็ผมใช้เป็นตัว run F นั่นเอง นี่นะครับ หน้าเมนูก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีแค่เมมนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ทำอะไรยังไม่ได้สักเท่าไหร่นะครับ ก็ผมเนี่ยจะมาเลือกฟังก์ชันออโต้ฟาร์มนะครับทุกคน ก็เลือกหมัดไปนะครับ หมัดอิเล็กโตนั่นเอง แล้วก็เลือกออโต้ฟาร์มไปเลยนะครับ ข้างบนสุดนั่นเอง นี่เลยเนาะ ค่ายนี้มีจอดำด้วยนะครับ ไม่มีจอดำสิ จอขาว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาฟาร์มเร็วหรือเปล่า นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นการต่อยของเขานั่นเองเนาะ เหมือนแบบว่าตีปกติเลยนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่ได้ lag อะไรมากนะครับ นี่เลย แต่มัน lag เอฟเฟกต์นะครับ หน้าจอขาวเลย <laughs> นี่นะฮะ ก็คือความเร็วในการตีของเขานั่นเองเนาะ ก็ไม่ถือว่าเร็วมากนะครับ แต่ก็พออยู่ปานกลางนะครับ ฟังก์ชันเหมือนจะมีแค่ฟาร์มเท่านั้นเนาะ นี่นะครับ อันนี้คือจอขาวนะ ประมาณนี้นะ ฟังก์ชันอื่นเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมใช้แค่ออโต้ฟาร์มเท่านั้นนะ ทำทีได้แคปภาพเอาใหญ่เลย นี่นะครับ ยังสวยครับทุกคน นี่เนาะทุกคนเนาะ ก็ทุกคนเนี่ยก็ลองใช้พวกดาบหรืออย่างอื่นฟาร์มก็ได้เนาะ แต่ผมใช้เป็นหมัดอิเล็กโต V2 นั่นเองเนาะ นี่ครับ ก็จะฟาร์มประมาณนี้นะทุกคน นี่เลย มันก็อาจจะสู้กับของค่ายอื่นไม่ค่อยได้นะ ส่วนฟังก์ชันอื่นเนี่ยก็จะมีตีบอสนะครับ หรืออะไรบ้างเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่า UI มันดูค่อนข้างยากนะครับ ไล่เปิดมัวไปเลย ก็อยากให้ทุกคนมาใช้เอานะครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะทุกคน ก็เป็นค่ายที่ไม่ต้องหาคีย์เนาะทุกคนก็สามารถเล่นได้เลย ชื่อค่ายนี้มันค่อนข้างอ่านยากนะครับ ผมก็เปิดออโต้ฟาร์มไปเท่านั้นนะครับ ไม่ทำอะไรมากเนาะไม่อยากเปิดมั่วนั่นเอง เดี๋ยวกลัวได้อัดคลิปใหม่นะ <laughs> กลัวมันหลุด นี่นะทุกคน ฟาร์มตึงๆเลย เดี๋ยวต้องสร้างรหัสเลเวล1แล้วมาฟาร์มแล้วแหละ แบบว่า แล้วก็แจกรหัสนั้นไปด้วย ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าจะสอนฟาร์ม mastery มันก็ไม่ค่อยมีคนดูสักเท่าไหร่เนาะ ก็เลยไม่ได้ทำนะ ส่วนมากคนก็ไปใช้ค่ายที่แบบ เป็นของเติมซะมากกว่าเนาะ ในคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคน